ใครชอบปลาหนังแบบเชฟบ้างครับ เมนูนี้เลยครับ ปลาสวายผัดพริกแห้งครับ เริ่มเลยครับ พริกแห้งสิบเม็ดครับ ตะไคร้ซอยครึ่งช้อนโต๊ะครับ ข่าซอยครึ่งช้อนโต๊ะครับ กระเทียมไทยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็กดปั่นให้ละเอียดเลยครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาตำอยู่นะครับ เริ่มตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็พริกที่เราคั่วเมื่อกี้ลงไปเลยครับ คั่วให้หอมเลยนะฮะ ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะครับ ใส่ไปขณะที่น้ำมันยังไม่ร้อน แล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ คั่วต่อไปอีกครับ โอ้โห กลิ่นฟุ้งไปหมดเลยครับตอนนี้ หอมตลบอบอวนไปหมด ตามด้วยเนื้อปลาสวายห้าร้อยกรัมครับ เชฟเน้นส่วนท้องนะครับ ส่วนพุงเลยครับ เชฟชอบครับ มันๆดีนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีกเล็กน้อยครับ ผัดเบาๆครับ ผัดไปให้สุกให้หมดเลย หลายๆคนบอกว่าไม่ชอบทานปลาหนังนะครับ ปลาสวายอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันมีความคาว เชฟก็เลยนำมาผัดอย่างนี้แหละครับ ผัดกับพริกแห้งแล้วก็เครื่องเครื่องแกงไทยเนี่ยแหละครับ จะทำให้ดับคาวไปได้หมดเลย หยอกพริกไทยป่นลงไปครับ ได้ความเผ็ดร้อนของพริกแห้งแล้วก็พริกไทยป่นเข้าไปนี่ ดับคาวได้แน่นอนเลยครับ เนื้อปลาสุกแล้วก็มาเริ่มปรุงรสชาติกันครับ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรสอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาดีอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนชาครับ ผัดทุกอย่างให้ส่วนผสมละลายให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้โอ้โหน้ำเริ่มข้นคัก น่ากินแล้วครับ อ่ะ ยังไม่จบ โรยใบโหระพาลงไปครับ ตามด้วยใบกะเพราไปอีกครับ โอ้โห เครื่องแกงกลิ่นฟุ้งสุดๆเลยละครับ คราวนี้ ก็เร่งไฟครับ แล้วก็ผัดใบโหระพากับใบกะเพราเนี่ยให้สุกให้หมดเลยนะครับ เวลาขึ้นไปแล้วสีสันก็จะได้ไม่ดำนะครับ เขียวสดอยู่อย่างนี้เลย เห็นสีสันของความเข้มข้น แล้วก็นึกถึงรสชาติความจัดจ้านแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ข้าวสวยร้อนๆต้องเข้าแล้วครับ น้ำปลาหยอกไปเล็กน้อยนะครับ เมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วแน่นอนเลยครับ ลองทำตามลองทำกินกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่อยากให้พลาดเลยแหละ ข้าวหมดหม้อแน่นอน